สวัสดีค่ะ รพีพิชชา แก้วไกรสรเลขที่ ยี่สิบสอง ห้อง สามสิบเก้า วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับกางเกงช้าง ซึ่งถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ในทุกวันนี้เราจะเห็นผู้คนสวมใส่กางเกงช้างโดยทั่วไป ทั้งคนไทยและโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่ากางเกงช้างมีที่มาอย่างไร และอะไรเป็นสาเหตุให้กางเกงช้างมีความนิยม ในคลิปนี้จะมาบอกเล่าเกี่ยวกับที่มาและสาเหตุที่เป็นที่นิยมให้ฟังกันค่ะ กางเกงช้างมีจุดเริ่มต้นมาจากกางเกงฮาเร็ม ซึ่งเป็นการแต่งกายตามวัฒนธรรมชาวตะวันออกกลาง โดยกางเกงช้างมีการผสมผสานระหว่างลายช้างและลายไทย ผ้าที่นิยมใช้คือผ้าเรยอน นอกจากนี้ยังมีผ้าอื่นๆ เช่น ผ้าไหม ผ้าฝ้าย และมีหลากสี ทั้งสีแดง สีน้ำเงิน สีดำ และสีขาว ในกระบวนการผลิตนั้นจะนำเอาผ้าสปันเรยอนมาพิมพ์ลายกราฟิกรูปช้าง ที่มาของกางเกงช้างนั้นไม่ปรากฏชัดเจน แต่มีการสันนิษฐานว่าพบที่ย่านต่างๆในกรุงเทพ เช่น ย่านพาหุรัด ซึ่งเป็นย่านขายผ้าชื่อดัง ย่านถนนข้าวสาร ย่านสำเพ็ง ย่านประตูน้ำ แต่อีกส่วนหนึ่งสันนิษฐานว่ามาจากจังหวัดเชียงใหม่ เนื่องจากมีแหล่งผลิตรายใหญ่ในอำเภอดอยสะเก็ด และมีความเป็นไปได้สูงว่ากางเกงช้างนั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทย เนื่องจากช้างเป็นสัตว์คู่บารมีของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ตัวกางเกงสามารถระบายอากาศได้ดี เหมาะสำหรับใส่ระหว่างการท่องเที่ยว นอกจากนี้ ตัวเนื้อผ้าเรยอนยังบางเบา นุ่ม และราคาไม่แพง กางเกงช้างจึงเป็นที่นิยมมากในหมู่นักท่องเที่ยว สามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย โดยสาเหตุหลักที่มักเห็นนักท่องเที่ยวใส่กางเกงช้างคือ การไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ ที่มีความจำเป็นต้องสวมกางเกงขายาว เช่น การเยี่ยมชมวัดพระแก้ว และกางเกงช้างยังเป็นที่นิยมสำหรับการซื้อเป็นของฝากอีกด้วย เพราะช้างนั้นเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย เมื่อมาเยือนประเทศไทย และต้องการของฝากที่ทำให้นึกถึงความเป็นไทย กางเกงช้างจึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสม เมื่อไม่นานมานี้ กางเกงช้างได้กลับมาเป็นกระแสอีกครั้ง เนื่องจากสื่อโซเชียลมีเดียและศิลปินคนดังต่างๆ นิยมใส่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้กางเกงช้างถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่สามารถทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวที่ประเทศไทย และเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับผู้ค้ารายย่อยอีกด้วย
อีกอย่างหนึ่งซึ่งกำลังกลายเป็นจุดเด่นของประเทศไทยก็คือกางเกงช้างอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นกางเกงผ้านิ่มๆ
มันยังไง
แล้วก็เป็นลายช้างอะค่ะคุณผู้ชม อันนี้กำลังฮอตฮิตมาก ในกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อก่อนหน้านี้เราจะเห็นชาวยุโรปใส่กันเยอะใช่ไหมคะเพราะว่ามันใส่สบายผ้านิ่มๆ
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นลายช้าง
นี่
ล่าสุดแถบเอเชียก็ใส่กันนะคะ
อ่า
มีภาพคนญี่ปุ่นค่ะ ใส่กันเป็นเซตเลย
ไหน
ใส่กันเป็นเซตทั้งเซตนี่ค่ะ
ผมไปสั่งมาแล้ว ราคาถูกด้วย
ได้มาแล้วคนละตัว
นี่น้องไบร์ท
ไว้กับพี่ยุทธค่ะ
เดี๋ยววันไหนจะใส่กางเกงช้างมาจัดรายการ
ค่ะ
ไม่เห็นใส่ชุดนักเรียนดีไหม
อืม
นี่กางเกงช้างน้องไบร์ทนี่คึกคักจริงๆเพราะราคาเฉลี่ยก็สักร้อยถึงร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ ใช่ ราคาไม่แพงแล้วใส่สบายค่ะ เขาบอกเป็นเทรนด์ใหม่ที่
เออแล้วยังไงต่อ
fever สุดๆ เลยสำหรับกางเกงช้างนะคะ
อืม
นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมใส่กัน
โอ้
ส่วนใหญ่ก็คือผ้ามันนิ่มลื่นเบาสบาย แล้วทุกคนถามแม่ค้าก่อนจะซื้ออย่างนี้นะคะว่าใช่ผ้าไทยไหมนี่
อืม
from Thailand ไหม หลายคนนอกจากซื้อใส่ที่ประเทศไทยแล้วซื้อใส่ซื้อเอากลับประเทศไปใส่ด้วย
นี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่คือของดีมีอยู่ท่านผู้ชม มีนักท่องเที่ยวที่ถ่ายเขาเรียกว่าเพื่อนชาวญี่ปุ่นชอบกางเกงช้างของไทยมาก
ค่ะ
แล้วมันคือคำตอบนี้มันได้อารมณ์จริงๆผมนึกภาพต้องสั่งเลย สามารถใช้สิ่งนี้ได้อย่างอิสระมากขึ้นถ้าคุณต้องการ ใส่มาดูแบบเบาๆอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ เบาสบาย
กระแสของกางเกงลายช้างนี่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามันมีมานานนะคนใส่ฮิตอยู่แล้วไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวต่างชาติคนไทยก็ใส่
อืม ครับ
แต่ที่มันเป็นฮิตก่อนหน้านี้เพราะ
ใช่
Twitter ซุกิยากิชาวญี่ปุ่นนะฮะเขาทวีตว่าโอ้โหเห็นนักท่องเที่ยวนี่ เจ็ดแปด คนใส่กันเดินบนท้องถนนกลางกรุงสุขุมวิทสี่สิบเอ็ดอะนะฮะกันพรึบพรับเลยและนี่ทำให้เมื่อวานผมต้องไปสำรวจครับที่ย่านถนนข้าวสารนะฮะก็เห็นนักท่องเที่ยวเห็นไหมใส่กางเกงลายช้างเดินนะโอเคไม่ได้ใส่กันทุกคนนี่เป็นกลุ่มชาวฮ่องกงเขาใส่กันมาเป็นสิบคนนะฮะไม่ได้ใส่ทุกคนแต่ก็เห็นจำนวนมากเช่นเดียวกันนี่ฮะเออเห็นแล้วเราก็ภูมิใจว่ากางเกงลายช้างเราขายดี
อืม ครับ เออ
จะเห็นได้ว่ากางเกงช้างเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ ในฐานะคนไทย เราสามารถซื้อและนำมาสวมใส่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นอกจากนี้การซื้อกางเกงช้างยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมการทอผ้าอีกด้วย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ